ด้วย พร้อมไหม พร้อมแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ ปีกหลุด ปีกหัก ปีกร่วงไปหมดครับ โดนสอยก่อนนะ โดนสอยหมด
ถ้าปีกไม่หลุดนี่อาจจะมีลุ้นนะฮะ ดูแล้ว
เอาละครับ ทีมที่ 10 ครับ
นำทีมโดยเจเจ
พร้อมครับ นำทีมโดยซินออง เจเจ แล้วก็ เล็งให้ตรงด้วยครับ เล็งให้ตรงด้วย พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว อันนี้อาศัยความนิ่งครับ นิ่งมาก นิ่งแล้ว น้ำจะหมดขวดแล้ว ไปแล้ว โอ้โห
โอ้
นี่เพิ่งไปแข่งอะไรนะฮะ ผมเพิ่งไปแข่งจรวดร่อนนานมานะฮะ สลับได้นะฮะ โอ้โห นี่ครับ คนสูบนิ่งนะ นิ่งอัดลมเต็มที่นะครับ ทีมต่อไปครับ พร้อม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
พร้อมครับ พร้อมไหม ระวังมือด้วยนะ ระวังมือด้วย ตอนจับกดไว้เฉยๆนะ แต่คนสูบไม่ต้องให้โดนมือเพื่อนนะ
ไม่ต้อง ค่ะ
พร้อมไหม เอา พร้อมครับ พร้อมหรือยัง
เด็กแก๊งนี้ถ่ายรูปหน่อยหนึ่ง
เอาขวดใส่ก่อน แล้วก็เล็ง
สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ครับ พร้อมครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตรงนี้ครอบนี่ โอ้ อันนี้ขาดอยู่เลยอะ
หนึ่ง สอง สาม โอเค
แล้วจับ เรากระชากไปตรงไหนนะ
โอเค โอเค
นะครับ ตอนนี้ตัวล็อกนะครับ ขาดสามตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลแพ้ชนะหรือเปล่านะนักเรียนนะ ตอนนี้มันขาดไปสามตัวแล้วนะครับ เจอซินอองอัดแรงจัด กระชากไม่หยุดอ่ะ พร้อมครับ พร้อมครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ว่าได้มีผลหรือเปล่านะครับ โอ้โห นี่จ้างนักเล็งมาจากไหนเนี่ย พร้อมครับ อัดเข้าไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอัดไม่สุดอ่ะ นักเรียนต้องอัดเข้าตรงนี้ดิ เอาออกก่อน เอาออกก่อน เออ อัดไม่สุด
เติมน้ำใหม่ค่ะ
พร้อมครับ จับกด พร้อมเริ่มครับ หลบครับตัวเล็กถอยไปครับตัวเล็กๆถอย ไปแล้วครับไปแล้ว เอาแล้วยังพอใกล้เคียงครับนี้ใกล้เคียง นะครับใกล้เคียง ทีม โอเคครับทีมที่ ต่อไปทีมที่11นะครับคุณโยครับผมทีมที่11มา
ว้า ไม่มีใครถ่ายคุณก็ต้องถ่าย
พร้อมครับ เหยียบไปด้วยเหยียบไว้ด้วยไม่ให้มันโยก อันนี้ถอยอันนี้ถอยพร้อมครับไป ไปแล้วครับทีมที่11นะครับทีมนี้ ไปแล้วครับ เอาละเตะอันนี้มามีผู้ช่วยมาช่วยนะครับไปแล้วครับ ไม่เน้นระยะนะครับเราเน้นไกลอย่างเดียวนะมัธยม
โอ้โห
สูบได้สูบไป <laughs>